ไปขึ้นเรือสำราญกันนะครับ เรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซวันนะครับ พาราไดซ์ครูซนะครับ แม่โขงพาราไดซ์ครูซนะครับ ฝั่งนู้นก็คือประเทศลาวนะครับ ประเทศลาว ภูเขาสวยๆของลาวนะครับ ส่วนหัวเรือนะครับ หัวเรือเป็นแบบนี้ นี่ ผมคุยกับฝรั่งเยอรมันนี่คุยจนเมื่อยแขนนะ ไปขึ้นเรือสำราญกันนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะฮะนี่คือตลาดอินโดจีนนะฮะถนนคนเดินจังหวัดนครพนมนะฮะ ยามเย็นนะครับ นี่นะครับตลาดอินโดจีนที่นครพนมนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูด้านหน้ากัน ตอนนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายสุดเขตแดนสยามซึ่ง อยู่ตรงด้านหน้าตลาดอินโดจีนด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นที่ลงเรือแล้วนะครับ จะลงเรือพาราไดซ์ครูซนะครับ ของที่จังหวัดนครพนมเลยแหละ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางลงเรือแล้วนะครับ เรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซวันนะครับลำเบอร์ 1นะ ประมาณนี้นะ ตรงนู้นก็มีเรือนะฮะ เรือตรงนู้นก็มีนะครับนู่นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือเราได้จองโซน VIP ไว้ เฮ้ย gimbal เราเป็นอะไรวะ วันนี้เราก็พาโกโก้มานะครับ มาจากเยอรมันนะฮะ จองไว้6ที่นั่งนะครับ แต่ว่าไอตัว6ที่นั่งเนี่ย คือเผื่อคนขับรถด้วย คนขับรถพี่คนขับรถแกไม่มานะครับ พาราไดซ์ครูซนะครับ แม่โขงพาราไดซ์ครูซนะครับ ครูซ456นะฮะ นี่ลายนะฮะ ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นป้ายบอกนะครับ 4 ชั้นดาดฟ้า VIP ชั้นดาดฟ้าของเราเป็น VIP นะ น่าอยู่ชั้นดาดฟ้านะครับ ก็กลับตัวเดินขึ้นบันได ก็วนขึ้นอีกตรงนี้มีเคาน์เตอร์ด้วยแหลมมาก เครื่องดื่มด้วยนะครับ อีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ อีกชั้นหนึ่งแล้ว ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ เราตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่นะครับน้องไม้นะครับ แล้วก็ นี่โมจิ เราได้เป็นโซนดาดฟ้า VIP นะครับ ก็จะเป็นอยู่ด้านบนสุดเลย เพื่อจะได้เห็นวิวให้ชัดๆนะครับ อันนี้ดาดฟ้า กลับตัวปึ้งมาตรงนี้ เป็นดาดฟ้า VIP ฮะ รึบ นี่นะครับ จากมุมมองนี้นะฮะก็จะเป็น บนดาดฟ้าเรือนะครับ ตรงที่สูงสุดของเรือแล้วแหละ ฝั่งนู้นก็คือประเทศลาวนะครับ ประเทศลาว นะภูเขาสวยๆของลาวนะครับ ส่วนหัวเรือนะครับ หัวเรือเป็นแบบนี้นี่ เป็นกระโซนดาดฟ้าฮะ พาราไดซ์ครูซนะครับ แม่โขงพาราไดซ์ครูซนะครับ นี่บรรยากาศบนดาดฟ้านะฮะ ตรงที่ผมยืนเป็นดาดฟ้า VIP ฮะ อยู่กับกลุ่มพี่อุ๋ยนะครับ พี่อุ๋ยโกโก้นะครับ พี่อุ๋ยมาจากเยอรมันนะฮะ ก็ให้ดูแล service ให้นะครับนี่ด้านนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นท่าเรือของนครพนมนะก็จะมีนู่นพญาศรีสัตนคราชนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู พญาศรีสัตนคราชนะครับพ่นน้ำสวยงามนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูจากฝั่งประเทศลาวนะครับ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอาคารใหญ่ๆนี่คือตลาดอินโดจีนของนครพนมนะฮะแล้วก็ ป้ายนครพนม นี่ครับ สวยงามเราอยู่บนแม่น้ำโขงนะฮะปัญหาของเราตอนนี้ก็คือการสั่งอาหารครับ ไม่รู้จะกินอะไรดี ลงจากถ้ำนาคีปุ๊บก็ดิ่งมานี่เลยนะเพราะกลัวไม่ทันเวลานะครับ ดูประเทศลาวอีกทีหนึ่ง ยังสวยอ่ะเรือที่นครพนมที่ใช้แล่นชมโขงอ่ะชมวิวสองฝั่งโขงเนี่ยนะฮะมีสองสามลำนะครับนี่ท่าเรือตรงนู้นตรงสีแดงๆนู้นเห็นปะสีแดงๆนู้นอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ตรงเนี้ย นักท่องเที่ยวก็มานั่งชมวิวได้นะครับ ช่วงที่ไหลเทศกาลไหลเรือไฟเมื่อกี้เขาก็มานั่งดูกันตรงนี้นะครับ นี่ ริมฝั่งเลย สวยงามฮะสวยงามเรือยังไม่ออกนะฮะตอนนี้
วันนี้ก็มาไกด์เชิดนะฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เอามาจากถ้ำนาคีเลยนะครับ อังยี่019นะครับ มาจากถ้ำนาคีก็ดิ่งมานี่เลยฮะกลัวไม่ทันครับ5 โมงเย็นนะฮะ5 โมงเย็นนัดเจอกันที่นี่นะครับ เรือเขาแจ้งเลย แต่ละคนเขาบอกว่าตัวเหม็นต้องอาบน้ำก่อนไหมเขาบอกไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้ ผมคุยกับฝรั่งเยอรมันนี่คุยจนเมื่อยแขนนะ โกโก้นะ from German นะฮะ นี่นะครับ เราก็คุยกันจนเมื่อยแขนนะมาดูเมนูกันหน่อยนะครับ มาดูเมนูกันหน่อย Paradise Cruise นะครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะเอาอะไรดี ราคาก็รับได้นะฮะ ไม่มากไม่มากไม่มายเท่าไหร่
ใหญ่เลยเว้ย
เลื่อนออกแล้วนะครับ ตอนนี้เลื่อนออกมาแล้วครับ กับข้าวเราก็มาแล้วนะฮะ แล้วก็เรือก็จะมีไฟด้านบนนะฮะ อย่างนี้เลย นะครับ นี่เก็บภาพกันอย่าง หนักหน่วงตอนนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นวิวของฝั่งไทยนะฮะ นี่นะครับ นี่ฝั่งไทยนะครับ ยำแหนมของเรามาแล้ว กับข้าวนี่ยังไม่หมดนะฮะ แล้วก็นู้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะฮะ ยังไม่มืดนะครับตอนนี้ เวลาตอนนี้อยู่ที่5 โมงกว่านะครับ5 โมงประมาณ5:40นะ วิวอย่างสวย ด้านล่างนะฮะมีวงดนตรีเล่นนะครับเดี๋ยวลงไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง หัวเรือก็จะลงไปได้นะครับประมาณนี้นะฮะ ภาพจากหัวเรือนะครับ ก็ วิวฝั่งไทยแล้วก็ด้านนี้นะครับเป็น วงดนตรีฮะ เล่นให้ท่านฟังด้านบนนะฮะนี่ พวกผมอยู่โต๊ะนี้นะครับผมอยู่โต๊ะนี้นะฮะ ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะฮะฟ้ามืดแล้วนี่บริเวณท้ายเรือนะครับ นวลเป็นฝั่งไทยนะฮะตอนนี้เรือกลับลำแล้วนะครับกลับลำตอนแรกเราจะมาตามทางนี้ไง แล้วเรือตอนนี้เรือกลับแล้วตรงนู้นจะเป็นอีกลำหนึ่งนะฮะเดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ นู้นเลย นี่นะฮะ เราอยู่บนเรือ แม่โขงพาราไดซ์ครูซนะครับ ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วไฟก็จะสวยหน่อยนะครับลงไปดูกัน คนไม่ได้ขึ้นก็มีนะครับ เดี๋ยวกลับไปดู ตรงนี้เป็นโซนนักดนตรีนะฮะ นี่นะแม่โขงพาราไดซ์ครูซนะฮะ นี่นะ นี่ก็หัวเรือฮะ นี่นะครับ นั่งชิวๆอยู่บน ดาดฟ้าเรือนะฮะ ส่วนทางด้านนี้ไฟไม่ค่อยมีนี่ ประเทศลาวนะฮะ ประเทศลาวเขาประหยัดไฟมากเลยดูดิ
ทุกวันฉันนั้นล็อกพวงมาลัย ขี่รถไป ก
กลับแล้วนะครับ เดินลงเรือแล้วฮะ ขึ้นฝั่ง กลับขึ้นฝั่งนะฮะ โกโก้ drink เบียร์
ก็4 ขวดอ่ะ5 ขวด
4 ขวด5ขวด
ใหญ่หนึ่งเล็กสี่
ใหญ่หนึ่งอะ อ๋อเล็กสี่ใหญ่หนึ่งใช่ใช่ใช่ลองเบียร์ลาวหน่อยหนึ่งนะฮะ
เล็กสี่ เบียร์ลาวเขาลองไป3-4 ขวด
นะฮะ เดินขึ้นบันไดอีกแล้วรู้สึกชื่นชอบมาก หลังจากที่ลงจากถ้ำนาคีมา ทานข้าวนะฮะ นี่นะ ความสุข ของเมืองนครพนมนะฮะมาเที่ยวก็มานั่งเรือชมแม่น้ำโขงนะฮะ กินข้าวนะฮะ